สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้จะมาทำ Random นะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือ ความแตกต่างที่คุณมี หมายถึงอะไร หมายถึงว่า ตัวคุณรู้สึกว่าคุณแตกต่างจากคนอื่น เรามาดูกันว่าทำไมคุณถึงแตกต่างจากคนอื่น คลิปนี้ขอเป็น Random แล้วกันนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็น กรณีพิเศษจริงๆที่คนที่จะเข้ามาชมคลิปนี้ เพราะคุณต้องแปลกและแตกต่างจากคนอื่นจริงๆนะคะ คิดอะไรที่อาจจะไม่เหมือนคนอื่น อาจจะดูแตกต่างออกไป อาจจะมีความสงสัยในชีวิตของตัวเอง มีความสงสัยในคนรอบข้างเยอะแยะไปหมด แล้วก็การใช้ชีวิตความคิดต่างๆนานา มันก็จะดูแตกต่างไปจากคนอื่น ถึงแม้ตัวคุณจะใช้ชีวิตปกติทำงานหาเงินปกติเหมือนคนอื่น ดูเหมือนไม่ดูเหมือนไม่ได้แตกต่างอะไรทางกายภาพ แต่มันเป็นความแตกต่างทางด้านจิตใจและความคิดมากกว่า หัวข้อนี้ที่แม่หมอตั้งใจจะทำก็คือความแตกต่างทางด้านความคิดและจิตใจมากกว่า งั้นเรามาดูกันว่า ความคิดของคุณเนี่ยหรือว่าจิตใจของคุณที่มันแตกต่างจากคนอื่นเนี่ย มันเกิดจากอะไร มันเกี่ยวกับอะไรกันแน่นะคะ เราก็พยายามจะให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยไขข้อข้องใจตรงนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลคนที่เข้ามาชมคลิปนี้อยู่นะคะ เพื่อเปิดไพ่ดูดวงชะตา ทำไมคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ถึงมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นคะ ฟ้าเปิด ผิดที่ผิดทาง สง่าผ่าเผย ธาตุดินสมบูรณ์ สะพานบุญ ว่างเปล่า ทำไมคุณถึงแตกต่างจากคนอื่น เพราะมันเป็นสิ่งที่ มันเหมือนกับว่าคุณร้องขอที่คุณจะทำเรื่องนี้ ทำสิ่งนี้ ในชีวิตของคุณ ความคิดความอ่านของคุณเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ คุณตั้งใจอ่ะ มันเหมือนคุณตั้งใจเนี่ย คุณปักลงไปในดินเนี่ย คุณตั้งใจ คุณ เอ่อ เหมือนคำอธิษฐานน่ะ เหมือนคำอธิษฐานที่คุณเกิดมา คุณจะคิดแบบนี้ คุณจะทำแบบนี้ มัน มันติดตัวคุณมาแหละ มันติดตัวคุณมา อาจจะเนิ่นนานหลายภพหลายชาติแล้วก็ได้ แต่บังเอิญว่าพอคุณมาอยู่จุดจุดเนี้ยอยู่กับสังคมของคุณอยู่กับครอบครัว มันก็อาจจะดูเป็นอะไรที่ดูผิดที่ผิดทางนิดนึงอะ แต่ว่าในการผิดที่ผิดทางไอในความแปลกของคุณในความแตกต่างของคุณเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลเสียอะไรกับคุณเลย มันอาจจะเป็นการใช้ชีวิตที่ เหมือนกับว่า จะว่ายากลำบากก็ไม่เชิงนะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่จะต้องโดดเดี่ยวนะมันอาจจะเป็นอะไรที่จะต้องโดดเดี่ยวแต่ในความโดดเดี่ยวของคุณน่ะมันมีความสง่าผ่าเผย แสดงว่าในความต่างของคุณน่ะมันจะนำพามาซึ่ง บางสิ่งบางอย่างที่ที่ตัวคุณเองมีศักยภาพที่จะเฉิดฉายหรือจะส่องแสงให้ผู้คนรอบข้างได้เห็น ว่านี่แหละความต่างความคิดเห็นที่มันแปลกแตกต่างออกไปแต่มันก็สามารถที่จะทำประโยชน์หรือมันสามารถที่จะสร้างประโยชน์ได้มากมายกว่าคนที่เขารู้สึกว่าคน ที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นเป็นส่วนใหญ่ในสังคมก็ได้ ในความต่างของคุณได้สร้างประโยชน์ได้สร้างสิ่งดีๆได้สร้างเอ่อ ความนิยมชมชอบในตัวคุณได้ แล้วก็คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เข้มแข็งกว่าคนอื่นอะ เป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าคนอื่นในความต่างตรงเนี้ย คุณคุณกลับแข็งแกร่งกว่าคนอื่นเข้มแข็งกว่าคนอื่น แล้วก็สิ่งที่คุณคิดต่างเนี่ยนะ เราว่ามันมันมองเป็นมุมของการที่คุณ มาพัฒนาตัวเองมากกว่า มาสั่งสมบุญ มาสั่งสมบุญมาพัฒนาตัวเอง มา เรามองเห็นพลังงานของความขี้สงสัยมากๆอ่ะ สงสัยเยอะสงสัยหลายๆเรื่อง การสงสัยไม่ได้เป็นเรื่องผิดแต่การสงสัยก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องไปเสาะหาคำตอบ พอการที่คุณเสาะหาคำตอบได้เนี่ยคุณจะได้ค้นพบกับสิ่งที่มันมหัศจรรย์อ่ะ คุณจะได้ค้นพบกับ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นตามหลักของของพุทธจริงๆอ่ะคุณมีโอกาสที่จะ เอ่อประสบความสำเร็จในในในขั้นของ เอ่อบุคคลในทางพุทธศาสนาท่านต้องการก็คือ นิพพาน อันนี้เป็นกรณี ที่ที่บ่งบอกถึงภายภาคหน้า ว่าถ้าคุณหาคำตอบมีความแข็งแกร่งในจิตใจมากพอแล้วก็ค้นหาคำตอบที่แท้จริงในการใช้ชีวิตต่างๆนานาที่คุณสงสัยได้เนี่ย คุณจะค้นพบความว่างเปล่า ทำไมมันถึงขึ้นความว่างเปล่าความว่างเปล่าก็คือ ก็คือเอ่อ นิพพานในในคำคำของพระพุทธศาสนาเราเนาะคือสูงสุดแต่ในด้านสากลเลยก็คือว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะเอ่อ อาจจะเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นเพียงแค่ แค่ช่วงชีวิตหนึ่ง แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าความว่างเปล่า ถ้าเป็นหลักของจิตวิทยาสากล คุณก็จะมองในลักษณะแบบนั้นนะคะ นี่คือพื้นฐาน นี่คือพื้นฐานของของว่าทำไมคุณถึง ทำไมคุณถึงเกิดมาด้วยความแตกต่างอะไรแบบนี้ มันมีจุดมุ่งหมายของคุณ ที่คุณแตกต่างที่มีความคิดที่แตกต่างออกไปเนี่ย มันมีจุดมุ่งหมาย ในจิตใต้สำนึกของคุณ ใน ในจิตวิญญาณของคุณน่ะ มันมีเป้าหมายของคุณอยู่ที่คุณจะ จะลงมาอยู่จุดเนี้ย แต่มันอาจจะ ยังไม่ได้เจอกลุ่มเดียวกัน ยังไม่ได้เจอจุดที่เป็นเหมือนกัน แล้วว่า มันน่าจะ คุณจะต้องอยู่ในจุดที่ไม่เหมือนคุณนี่แหละ ต้องอยู่ให้ได้อะ เพราะคุณน่าจะมา มาทำภารกิจอะไรบางอย่าง มาเปลี่ยน หรือว่ามาเสริม หรือว่ามากระตุ้นอะไรของตัวเองบางอย่าง เรามาให้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ ช่วยอ่านเสริมหน่อยว่า ในความไม่เหมือนใครของคุณเนี่ย มันบ่งบอกอะไรในตัวคุณได้อีกไหม King of Pentacles เจ็ดเหรียญ หนึ่งดาบ ในการที่ ในการที่คุณแตกต่างความคิด แตกต่างทั้งด้านอารมณ์จิตใจเนี่ยนะ ไพ่ทาโร่อยากจะขยายออกมาเลยก็คือว่า มันเหมือนคุณต้องการที่จะมาเคลียร์ ต้องการที่จะมา ฟันฝ่ากับอุปสรรค ฟันฝ่ากับสิ่งที่ ที่คุณคิดว่ามันจะนำพาความสุขหรือความสำเร็จมาให้กับคุณได้อะ มันไม่ได้ไร้ประโยชน์เลยสำหรับคนที่ ที่ ที่ ที่เป็นอยู่ตรงจุดนี้ ความต่างของคุณเป็นอะไรที่ คุณจะต้องหาคำตอบให้ได้ และตอนนี้คุณอยู่ในห้วงเวลาของการรอ รอคำตอบ รอบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการ เรามองว่าคุณก็เข้าอกเข้าใจตัวเอง เข้าใจในความแตกต่างของคุณเองเนี่ย อย่างมากเลยล่ะ คุณเข้าใจมันอย่างมากเลยในตอนนี้ แต่แค่คุณอาจจะต้องแบบ ใช้ความคิดใช้มันสมองใช้สติปัญญาของคุณเองเนี่ย ที่จะก้าว เขาเรียกว่าก้าวไปอีก step หนึ่งก้าวไปอีก step หนึ่งของ ของคนขี้สงสัยเนาะประมาณนั้นของคนขี้สงสัย เออแล้วก็จะถามอะไรอีกในความต่างแล้วแล้วแล้ว แล้วการที่ที่มันแตกต่างจากคนอื่นเนี่ย มันจะมีผล มันจะมีผล แบบไหนออกมาในรูปแบบไหน ในชีวิตของคุณ หนึ่งใบไปแล้วนะคะสี่ เอ่อสี่ไม้ ก็คือความมั่นคงแล้วก็สองดาบ แล้วก็ ใบนี้คือ High Priestess ผลของ สิ่งนี้ในอนาคตเนี่ยนะผลของสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในอนาคตเนี่ยมันเหมือนคุณจะ เลือกเส้นทางของความมั่นคงได้เลือกเส้นทางว่าคุณจะ คุณจะสร้างความมั่นคง ให้กับตัวคุณเอง ให้กับครอบครัว แล้วก็คุณจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่ ไม่ได้เรียนรู้ เพราะว่า High Priestess เนี่ย เป็นการศึกษาการค้นคว้า ศาสตร์ต่างๆที่คนอื่นเขาไม่ได้ จะชอบศึกษากัน ไม่ใช่ว่าจะเป็นศาสตร์มนต์ดำอะไรไม่ใช่มันจะเป็นศาสตร์ของจิตวิญญาณ มันจะเป็นศาสตร์แห่งความรู้ในด้าน ลึกลับ ถ้ามีพลังงานของการเป็น หมอดูได้การพยากรณ์ได้ คือคุณอาจจะสนใจศาสตร์แบบนี้ แล้วขอขยายสองดาบให้คุณหน่อยว่า ในความต่างของคุณในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะส่งผลอะไรกับชีวิตของคุณ ขยายสองดาบหน่อยนะคะ Temperance สองดาบที่ขึ้นมาเนี่ยเมื่อกี้ก็คือก็คือการที่ว่าคุณจะต้องตัดสินใจ ว่าการที่คุณจะใช้ชีวิตโดยปกติเนี่ยให้มันให้มันราบรื่นไปพร้อมกับกับ สิ่งที่คุณเป็นได้อย่างไร คุณจะต้องปรับสมดุลพอสมควรปรับสมดุลให้อยู่ในสภาพที่ปกติ ไม่ได้เหนือปกติอื่นใดไปเพราะว่าถ้าคุณปรับสมดุลได้อะไรได้ความมั่นคงที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ย มันเพียบพร้อมมันรอคุณอยู่ จากเจ็ด จากเจ็ดเหรียญที่คุณเฝ้ารอเนี่ย อนาคตข้างหน้าเนี่ยคุณจะได้เก้าเหรียญ เก้าเหรียญก็เป็นอะไรที่ แม่หมอชอบมากไพ่ใบนี้ มันเป็นเป็นเหมือนพลังงานของคนที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร มันเป็นพลังงานของคนที่หล่อเลี้ยงตัวเองได้ อยู่บน การใช้ชีวิตของตัวเอง ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่เป็นภาระให้ใครหรือไม่ได้จะต้องให้ใครมาเป็นภาระให้คือเขาเขาเพียบพร้อมเขามีความสุขด้วยตัวเขาเองอะ นี่แหละคือสิ่งที่ที่คุณปรารถนา และคุณก็จะได้มันถ้าคุณปรับสมดุลตรงนี้ ถ้าคุณปรับความรู้สึกตรงนี้ มันอาจจะมีอะไรที่คุณจะต้องตัดสินใจอยู่บ้าง เพราะว่า ในความแตกต่างมันก็ย่อมมีอะไรที่ที่ขัดใจ ที่เหมือนกับว่า เอ๊ะ เรามาถูกทางหรือเปล่า ไปถูกทางหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าคุณจะเริ่มสงสัยตัวเองว่าแปลกกว่าคนอื่นใช่ไหม มันก็เลยเป็นอะไรที่จะขับเคลื่อน ความสามารถขับเคลื่อนความคิดที่คุณมี เนี่ยไปได้ช้านิดนึง เพราะว่าด้วยความที่มันไม่เหมือนคนอื่นไง เอ่อ แล้วเรามีแม่หมอมีไพ่ สำรับนี้ ที่หายไปพักหนึ่งก็คือ ไปทำไพ่สำรับนี้มา ก็อยากจะให้มันเป็นข้อความเป็นไพ่ข้อความ อยากจะให้ข้อความเนี่ยส่งถึงคนที่เข้ามาชมคลิปว่ามีอะไรที่จะแนะนำ ให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้หรือเปล่าคะ ขอสักสามใบแล้วกันนะคะคำแนะนำ จงเปิดใจยอมรับความเป็นจริงในชีวิตที่คุณกำลังเจออยู่ นี่คือไพ่แนะนำนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ ให้ของขวัญกับตัวเองบ้างนะ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ จงให้อภัยกับคนที่คุณคิดว่าไม่สมควรจะได้รับการยกโทษให้ เพราะการให้อภัยคือการที่คุณจะได้ปลดล็อก จากคนคนนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณให้อภัยเขาไม่ได้อะ เขาก็จะติดตามตัวคุณไปตลอด ติดตามตัวคุณไปตลอดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าตามทางกายภาพ แต่เขาจะติดตามเข้าไปในความรู้สึกของคุณอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณไม่ปลดล็อกโดยการให้อภัยเขา อันนี้คือสิ่งที่ ไพ่อยากจะออกมาแนะนำให้กับคุณ แล้วก็ ช่วงนี้คุณควรให้ของขวัญกับตัวเองบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือสิ่งที่คุณต้องการก็สมควรจะให้ของขวัญกับตัวเองบ้าง แล้วก็ใต้สำรับนะคะ ใต้สำรับ ถ้าคุณสงสัยอะไรอยู่ คำสอนคือคำตอบ ครูบาอาจารย์ของคุณท่านไหน คุณเคารพท่านไหน คำสอนของท่านนั่นแหละ คือคำตอบที่คุณสงสัยอยู่นะคะ แล้วก็ ใบบนก็จงเปิดใจยอมรับความเป็นจริงนะคะ ในชีวิตของคุณที่คุณเจออยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามนะ จงเปิดใจยอมรับมันว่าเออสิ่งนี้แหละ มันคือเรื่องจริง มันคือความเป็นจริงที่คุณจะต้องยอมรับ แล้วก็เดินหน้าต่อ แล้วเราก็มีอีกสำรับหนึ่งนะ เป็น เอ่อ มันเหมือนเป็นพรแห่งความโชคดี เหมือนเป็นพรแห่งความโชคดี ให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คุณได้นกอินทรี คุณได้พรแห่งความสง่างาม นกอินทรีเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ สติปัญญาและความแข็งแกร่ง การมองการไกล การมีวิสัยทัศน์ เป็นเจ้าแห่งท้องฟ้า ตัวตนของคุณน่ะเหมือนนกอินทรีก็คือสง่าผ่าเผยนะ สง่าผ่าเผยแล้วก็ มุมมองของคุณน่ะมันต่างกันจริงๆ เพราะคุณได้ได้เห็นมุมที่มันสูงกว่าคนอื่นน่ะ นกอินทรีจะเป็นอะไรที่ ที่ตาเขาแบบเฉียบแหลมมากๆอ่ะ คุณก็เป็นดั่งนกอินทรี ความแตกต่างของคุณน่ะ มุมมองที่คุณเห็นน่ะไม่เหมือนคนอื่น แต่เป็นมุมมองที่ดี มันเป็นมุมมองที่ ที่น่าอัศจรรย์ใจ แน่นอน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใคร ก็จงอย่าให้ความรู้สึกของคนอื่น หรือความเป็น ตัวตนของคนอื่นน่ะ มากำหนดกฎเกณฑ์ว่าให้คุณจะต้องเป็นใคร คุณจงเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด การเป็นตัวของตัวเอง ถ้ามันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น คุณจงเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่ แล้วก็สานต่อภารกิจความเป็นตัวตนของคุณ ออกมาให้มันมีความเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ ต้องขอเป็นแรนดอมก่อนเพราะว่าช่วงนี้แม่หมองานยุ่งมาก นี่ก็อัดดึกแล้วเสียงก็อาจจะ หายนิดนึง ยังไงก็ขอให้คนที่เข้ามาชมคลิป มีความสุขมากๆนะคะ สมหวังทุกประการแล้วกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ